สวัสดีค่ะแม่แสงค่ะ
สวัสดีครับแม่แสงครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่แสงค่ะในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะค่ะ
อืมครับ
ต่อวิกต่องวดค่ะงวดที่ผ่านมาค่ะเลขแม่แสงเข่าค่ะ
ครับ เพิ่นฝันเห็นนั่นคนหูจักเนาะมาอันรถมอเตอร์ไซค์มาขายหมูย่างคุณแม่เทือนให้เพิ่นเบิ่งนะครับ อายุที่คนที่ฝันเห็น อ้าวเข้าแล้วครับเพิ่นว่าหกสิบสามปีเนาะครับเนาะ
ค่ะหกสามเนาะค่ะ อายุพอนี่เนาะค่ะเป็นคนที่คุณแม่นี่เพิ่นฝันเกี่ยวเนาะค่ะออกอายุของเพิ่นอีหลีค่ะ
ครับ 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 อืม
ค่ะ โอ้ยไก่เพิ่นว่าเขาแล้วเขาแล้ว
ครับ เข้าแล้วเข้าแล้วว่าซั่นนะ
ค่ะ
เข้าก็เข้า
บ่ทันเว้าความฝันอยู่เขาแล้วเนาะค่ะ
เออ
อืมครับ
อ่ะคุณแม่ต่อวิกต่องวดนี่ฝันจังไดนอ
เมื่อคืนนี่เนาะ นอนเนาะ
ค่ะ
ฝันว่าไป ไปกับหมู่นี่ล่ะ กับอานี่ล่ะ อาลุงน้อยล่ะ ไปจักไปไสหมู่หลายหลาย
ค่ะ
บัดนี้ฝันว่า ตัวนี้เรื่องจริง เพิ่นถูกเลข อาน่ะเพิ่นถูกเลข
โอ้ตัวตัว ตัวถือเลขนี่เรื่องจริง
เออ เรื่องจริง บัดนี้แม่ก็เลยมาฝันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นถูก เพิ่นถูกเลขรางวัลที่สี่นะ
โอ้
บัดนี้แม่ก็เบิ่งในคลิปว่าเพิ่นถูกเนาะ ก็เลยมาฝัน ฝันว่ามีผู้หญิงผู้หนึ่งบัดมานั่งข้างๆแม่เพิ่นว่า
ค่ะ
คันถูกเลขรางวัลที่สี่นี่ มันสิได้สองหมื่นได้เพิ่นว่า
อืม
มันสิได้สองหมื่นได้ อันรางวัลที่สี่นี่เพิ่นว่า
ค่ะ
อันสมมุติว่าแม่สิตีเป็นเลขเนาะ
ค่ะ
มันก็สิได้ตีเป็นว่า สี่สองศูนย์
สี่สองศูนย์
นี่งวดที่มาเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าอัน ก็บ่ได้คิดบ่ได้หยังแล้วมันออกไปฝันเองมัน
ค่ะ สี่นี่ตีจากหยังคุณแม่
สี่นี่ตีจากรางวัล
รางวัลที่สี่
รางวัลที่สี่แม่ก็เลยตีจากสี่
อืม ค่ะ
ว่าสองหมื่นเนี่ยมันก็สองศูนย์เนาะ
เขาบอกมาเนาะ
เออ เขาบอกมา เขาว่า
ค่ะ
เขามานั่งข้างๆ เขาก็เลยกำกระซิบบอก
โอ้
คันถึงรางวัลที่สี่มันจะได้สองหมื่นเด้อเพิ่นว่าเพิ่นมากระซิบบอกกันนะแต่ว่าแม่บ่ฮู้ดอกว่าได้เท่าใดเนาะ
อืม ค่ะ
เขามากระซิบบอกเป็นแม่หญิงเสียแล้วเล่าห้าสิบปีล่ะผู้บอกก็เป็นแม่หญิงนั่นนะ
เป็นผู้เฒ่าแล้วเนาะถ้าห้าสิบขึ้นนี่
แม่นผู้เฒ่าล่ะ
ค่ะ
แม่ก็เลยตีเป็นสี่เนาะ
ค่ะ
สี่สองศูนย์แม่
สี่สองศูนย์
แม่ให้งวดรอบนี้
ครับสี่สอง
ค่ะ
งวดนี้
ศูนย์
บ้านนี้ผู้เฒ่าสองคนนั่งเฮียงกัน
แม่น
สิบ่ตีเอานำบ่คุณแม่
ผู้เฒ่าสองคนเนาะก็ไม่ยิ่งแล้วก็ไม่ยิ่งคือกันเนาะเพิ่นก็นั่งเนี่ยมานั่งแค่แม่นั่งมันเป็นขอนไม้นะเขาก็มานั่งใกล้ๆแม่เนาะ
แม่น ค่ะ แม่ก็เป็นผู้เฒ่าเดะ
แม่ก็เป็นผู้เฒ่าคือกัน
เขาก็เป็นผู้เฒ่า
แม่น
ค่ะ
ก็สิตีแม่ใส่เนาะก็เก้าสองศูนย์
เก้าสองเนาะ
แม่น
เก้าสองศูนย์
เก้าสองศูนย์
หรือเก้าสองหรือสิเอาศูนย์ใส่ทางหน้าก็ได้เนาะ
หรือจะเอาศูนย์จะทั้งหน้าก็ได้
ค่ะ เพราะว่าผู้หญิงผู้นั้น รู้จักบ่ผู้หญิงผู้นั้น รู้จักบ่ว่าเป็นไผ
รู้อยู่ คนในบ้านเรานี่ล่ะ
อืมครับ
โอ้อายุจักปีน้อ
อายุเลานั่นสิห้าสิบขึ้นอยู่
ห้าสิบขึ้น
ปรากฏว่าสิห้าสิบขึ้นอยู่ดอก
แต่บ่รู้ว่าห้าสิบเท่าใด
แม่น เลาสิห้าสิบขึ้นอยู่ดอก
อืม โอ
หากบ่รู้ว่าห้าสิบเท่าใด
้ ค่ะ
เลามานั่งแคมๆแม่มาบอกแม่
ค่ะ
เดี๋ยว
เพิ่นมานั่งอยู่ผู้เดียวแม่นบ่คุณแม่
แม่น่ะนั่งอยู่ผู้เดียวบัดเพิ่นก็มานั่งนำแม่
อืม มานั่งเคียงข้างเลย
แม่นมานั่งเคียงข้างจั่งซี้ล่ะมันเป็นขอนไม้เนาะ
อืมผู้เฒ่าก็นำผู้นำ ผู้เฒ่านำเก้า ถ้าฝันเห็นเพิ่นเนาะ
ค่ะ
อืม
เก้าสอง คุณแม่ให้เก้าสองศูนย์ก็ให้เพิ่น
เก้าสองบ่
แม่น
ไปตัดเลนเอาเนาะ
อืม
ให้เพิ่นตัดเล่นเอา
ค่ะ ถ้าสองตัวก็เก้าสองเนาะ
ครับ
แม่น ถ้าสองตัวก็เก้าสอง ถ้าสามตัวก็เก้าสองศูนย์
คุณแม่ให้เก้าสองศูนย์
ศูนย์สองเก้า แล้วแต่ เอฟ ซีเพิ่นสิ
ค่ะ
ครับ
ตัดเล่นนะ
ค่ะ แต่ว่าที่แน่ๆสามตัวที่คุณแม่มักก็คือสี่สองศูนย์เนาะ
แม่น สี่สองศูนย์
ให้มาสี่สองศูนย์ค่ะ
คือแม่มัก สี่สองศูนย์
ค่ะเป็นแนวทางในงวดนี้ค่ะเพราะว่างวดที่ผ่านมาคุณแม่เพิ่นก็ฝันเกี่ยวกับบุคคลที่รู้จักเนาะ
ครับ แม่น
นี่
ก็เลขก็ออกอายุ
ออกอายุเพิ่น
นี่ก็ฝันเกี่ยวกับคนในบ้านรู้จักเขาอีกคือกัน
ค่ะ แต่ว่าหั้นบ่รู้อายุแม่น
อืม
อื้อ
บ่
บ่รู้อายุเขาเดี๋ยวสิติดตามให้อยู่ดอกอายุเขา
อืมเดี๋ยวมา เ
อืม
จักปี
ดี๋ยวมาคลิปหน้าเนาะครับเนาะ
ค่ะ
แม่น
มาตามความเคลื่อนไหวของอายุเพิ่นเนาะครับเนาะ แต่ส่วนนี้เอาตัวเลขที่คุณแม่เพิ่นให้มาก่อนเนาะครับเนาะ
แม่น แม่น
ค่ะ
ครับ
ก็เอาตัวนี้ล่ะตัวแม่ว่านั่นล่ะ
ครับ
คุณแม่ลองไปถามเบิ่งแหน่เด้อว่าเพิ่นอายุจักปี
เออ ๆ เดี๋ยวแม่สิลองไปถามเบิ่งให้
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมผู้ใดสนใจอายุของคนที่แม่เพิ่นฝันเกี่ยวเนาะค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปไว้ค่ะ เดี๋ยวแอดสิตอบให้เนาะค่ะ
ครับ
เดี๋ยวสิไปถามให้อยู่
ค่ะ ครับ
เลาได้จักปี
นี่ก็เป็นความฝันของคุณแม่ค่ะ
เพราะว่า แม่ก็บ่เคยฝันเกี่ยวเลาจักเทื่อ
ครับ
อืม
อยู่นำกันมานี่สิห้าสิบปีละ กำลังมาฝันเกี่ยวเลาเมื่อคืนนี่
อืม ครับ
ค่ะเพราะว่าคุณแม่ฝันแม่น
จั่งว่า
ถ้าฝันเกี่ยวคนอื่นนี่สิฝันแม่นเนาะค่ะ
ครับ
เดี๋ยวสิถามให้อยู่ดอก ถามอายุเลาให้อยู่ดอก
ไก่เพิ่นก็บอกว่าเข้าแล้ว
ค่ะ
เข้าแล้วอยู่เนาะ อะ
ค่ะ
เลาก็ขี่รถผ่านซุมื้ออยู่ดอกอยู่นี่น่ะ
ครับ
อืม ค่ะ เป็นแนวทางในงวดนี้ค่ะ งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ
ครับ
ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับแม่แสงสุขูสุคนค่ะ ขอบคุณแม่แสงค่ะ ขอบคุณค่
ค่
ขอบคุณครับแม่
ะ
ะ
แสงครับ ขอบคุณครับครับผมมาสรุปตัวเลขความฝันแนวทางดีๆครับผมกับแม่แสงของเฮาครับ
ค่ะครับสวัสดีครับ
คลิปแรกงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม แม่แสงเพิ่นฝันว่ามีผู้หญิงผู้เฒ่าครับผมมานั่งอยู่ทางข้าง แล้วก็บอกเว้าขึ้นว่าถ้าถูกเลขรางวัลที่สี่มันสิได้ สองหมื่น เพิ่นว่าครับ ในความฝันเนาะครับเนาะ แม่แสงเพิ่นก็ตีเป็นตัวเลขมาให้ครับ สี่สองศูนย์กับเก้าสองศูนย์เนาะครับเนาะ ผู้เฒ่าเป็นเก้า การรางวัลที่จะได้รับคือ สองหมื่น คุณแม่เพิ่นตีเป็น สองศูนย์เนาะครับ เก้าสองศูนย์กับสี่สองศูนย์เป็นแนวทางตัวเลขจากความฝันของแม่แสงในคลิปนี้ แม่แสงมันก็ฝันบ่ยาวเนาะครับเนาะ ฝันสั้นๆเพิ่นว่า ฝันว่ามีคนหรือผู้เฒ่าครับผมมานั่งลงทางข้าง แล้วก็มาบอกให้ฟังว่าถ้าถือเลขรางวัลที่สี่จะได้ สองหมื่น เพิ่นว่า คุณแม่เพิ่นก็ตีเป็นแนวทางมาให้กับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะเป็นตัวเลขสองตัวครับผมสองชุดเนาะครับเนาะตัวเลขสามตัวสองชุด สี่สองศูนย์ กับ เก้าสองศูนย์งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็ฝากท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาครับ ครับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปที่ดีตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปเนาะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เขามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานร่ำรวยเงินทองสุขุสุขคนครับคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมขอบคุณครับ